สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปอเปียะขอเปลี่ยนบรรยากาศพาทุกคนมาดู vlog แบบแนวตั้งกันบ้างนะคะปอเปียะจะพาทุกคนมาที่งานแถลงข่าวมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสามค่ะ งานนี้นะคะเราก็เดินทางด้วยสายการบิน เอ๊ะเอ๊ะบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็เดินทางจากดอนเมืองนะคะ เพื่อที่มาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เหตุผลที่เราลงบุรีรัมย์เนี่ยเพราะว่าที่สุรินทร์ยังไม่มีสนามบินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถตู้กันต่อไปค่ะ อันนี้ปอเปียะได้นั่งเครื่องบินในที่นั่งที่ติดกับหน้าต่างนะคะ ก็เลยแบบถ่ายบรรยากาศแบบสวยงามมาให้ดูนะคะ วิวที่เห็นเนี่ยก็เป็นวิวเมืองกรุงเทพนะคะ ก็โอ้โหพอมองจากมุมสูงริมหน้าต่างก็แบบฟินสุดๆเลยค่ะแล้วที่ถ่ายคือตอนเช้าตรู่คือแบบโอ้ยกล้องไม่โฟกัสโอ้ยถ่ายอีก take หนึ่งก็ได้ พอดีว่าอยากให้ทุกคนเห็นความสวยงามของเมืองกรุงเทพของเรานั่นเอง และทันทีที่เราลงสนามบินบุรีรัมย์นะคะ ก็เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เจอแฟนคลับน้องหนูดี น้องชมพู น้องปอเปียะอะมีหรือเปล่าโอ้ยคือประทับใจแล้วก็ชื่นใจแทนน้องๆกันมากเลยนะคะ เพราะว่าแฟนคลับบางคนเนี่ยยอมนั่งรถมาหาก่อนหนึ่งคืน บางคนขับรถมาตั้งแต่เช้าตรู่คือต้องบอกว่า พี ดี พี่มาร์กเนี่ยดูแลดีมากเลยนะคะจัดรถตู้มารับพวกเราจากสนามบินบุรีรัมย์เพื่อมาส่งที่จังหวัดสุรินทร์กันเลย
บอสคะ บอสฟังหนูนะคะ
มาแล้วมา
เดี๋ยวหนูมีนมแล้ว Miss Sweet Grape เจอกันค่ะ
Miss เออ
อะไรนะ
Miss Sweet Grape
คืออะไรอ่ะ
อ่า
องุ่น
ใช่
องุ่นหวาน
อ่าธิดาองุ่นหวาน
อ๋อหนูจะไปประกวดเหรอ
บ้านฉันเลยนะ
มันมีจริงเหรอ
มีจริงๆ
ที่ดำเนินก็มีไง
แม่ก็หาเชื่อไปนะ
นั่งรถตู้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็มาถึงโรงแรมที่จัดงานแล้วนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็คือโรงแรมทองธารินนั่นเอง แล้วก็เจอน้องเกมมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อุ้ยพอประกวดจบก็สวยขึ้นนะคะไร้ความกังวลไร้ความกดดันเหมือนกับตอนประกวดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ตามข่าวมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตอนที่อยู่ในกองเนี่ยน้องเกมก็จะเจออุปสรรคเยอะมากเลยนะคะ จมูกพังไหนจะ พี ดี เอยใดนะคะ ก่อนที่จะมี พี ดี คนใหม่อย่างพี่มาร์กนะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องเกมบอกว่าเดี๋ยวน้องเกมจะขอโฟกัสที่การเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาประกวดใหม่ ทุกท่านคะปอเปียะจะพามาดูบรรยากาศการซ้อม blocking งานแถลงข่าวมิสแกรนด์สุ นารี เอ้ย ไม่ใช่ สุรีพร เอ้ย ไม่ใช่ สุ ริน เอ้ย ถูกแล้วนะคะ โอ้ my god แรงมาก โอ้ my แรงมาก นี่แค่งานกราฟิกของงานแถลงข่าวมิสแกรนด์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ถ้า prelim กับ final เนี่ยจะขนาดไหน อาจจะพามาดูการแสดงเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นแค่การซ้อมก่อนนะคะ ก็จะมีการไล่ลำนะคะ จินตลีลา มีทั้งชายมีทั้งหญิงมาแสดงถึงความแข็งแกร่งของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ผสานกับ motion graphic ที่อยู่ข้างหลังนะคะ มีต้นไม้สีทองแล้วก็เรื่องราวต่างๆของจังหวัดสุรินทร์นะคะ งานนี้ก็ยอมใจคนทำ motion graphic มากๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นพี่ม้าค่ะมาคอยคุมการแสดงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเด็กดื้อสองคนนะคะก็จะเป็นน้องชมพูกับน้องหนูดีค่ะ ดูเอานะคะ ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะคะอุ้ยไล่ลำกันเป็นนักรบเลยนะคะอุ้ยหมัวเตลูอุ้ยไล่มนต์อุ้ยเสกคาถาอุ้ยเป่ามนต์ดำใส่ฉันหรือเปล่าน่ะฉันว่ายายเกมต้องงงอะว่าแบบอุ้ยสาวๆเนี่ยพอเข้าทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปแล้วทำไมแบบว่าดูดีดกว่าเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าบอสต้มอะไรให้กินนะคะจะบอกว่าน้องเกมกับน้องชมพูเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนนะคะเขาเคยเจอกันตอนมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบนะคะ ปีนางพัชรพรเนี่ยแหละ
อุ้ยผีอีเมย ผีเมย ผีอีเมยเข้าสิง ผีอีเมยเชียงใหม่ตามมาถึงนี่เลย
เป็นนางอัปสราไม่มีอีเมย
อีกฟากหนึ่งของเวทีเราก็จะได้พบกับน้องหนูดีแล้วก็น้องแพรใหม่เป็นเจ้าของตำแหน่ง Little Glamorous นะคะ หรือว่านางงามเด็กนะคะอุ้ยนั่นก็คือพี่นายนะคะ เป็นช่างภาพชื่อดังอุ้ยดูหนูหนูดีหนูดีคายตะขาบอะไรให้น้องเนี่ย อุ้ยเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือว่าคนที่เคยดู Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ เวลาใครได้ยินเพลงนี้ก็จะอดเต้นไม่ได้นะคะ นั่นคือเพลง Physical ของ Dua Lipa นั่นเองนี่ปอเปียกลัวว่าเดี๋ยว vlog จะยาวเกินไปนะคะ ก็ขออนุญาตไปต่อ อี พี สอง กันนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าอยากดู อี พี สอง เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะคะสำหรับ vlog แนวตั้งช่อง PP The Creative นะคะ อี พี สอง จะพามาดูเบื้องหลังการซ้อมโชว์ที่แบบตระการตามากดูแบบชมพูเขาแบบเดินสิคะ แล้วก็ดูไปเลยนะคะว่าเขาเดินยังไงให้ได้แบบ best in swimsuit นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย